แล้วประตูเปิดแล้ว มาตรงนี้เลยดีกว่าลูก
จบยัง
ปากกามีอยู่สองด้ามหนูเขียนเลย
เอ้ยใช่
มา
ถ้าให้วาดพี่น่าจะรู้เลย
Saairung นี่เก่งเรื่องวาดเขียนอยู่แล้วเอาใครจะวาดรูปเดียวกันหรือคนละรูป
เดี๋ยวหนูให้วาดก่อน
เอาเลยฮะไปเลยครับโอ้โหดูลากพืดๆเลยครับ
มีข้างล่าง แล้วมันก็มีอันเนี้ยแล้วมันก็เป็นคนละชั้นด้วยอ่ะห
เหมือนโดมอะไรสักอย่างไหมพี่
มุนได้
มันหมุนได้
โอ้โห คุณผู้ชมดูนะครับ เด็กอายุแค่ 5 ขวบ แต่การวาดรูปนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ มีการวาดให้เกิดความรู้สึกว่ากำลังหมุนอยู่ซะด้วย สุดยอดจริงๆ
อ้าวแล้วไปลบเขาทำไมอะลูก อ้าวไปลบทำไมอะลูก
แล้วหนูจะเขียนยังไงอ่ะ
จะเขียนยังไง
มาดูเขาเขียนข้างล่างสิลูก แล้วหนูจะเขียนยังไงอะ
ลบได้ลบได้ลบได้ค่ะ
ลบได้ลบได้ Saairung อนุญาตลบได้ลบได้
นี่คนนี้
เราดูข้างเลยเขาบ้างเขียน
มันเป็นสี่เหลี่ยมทั้งนั้น
มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมไม่ใช่หรอ
เห็นไม่เหมือนกันครับ
ก็จะมีเส้นหมดเลย
เส้น
เส้นหนึ่ง
อธิบายที่มันเป็นอะไรยังไงมันเอามันหมุน
มันหมุน
แต่ที่แน่ๆมันหมุนได้ล่ะ
มันหมุน
แล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมหรือมันเป็นวงกลมลูก
มันเป็นกลมๆแต่หนูว่าไม่เป็น
เอาละ เอายังไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ย เอาไงดีนะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
กลมๆหนูนึกภาพออก
อันนี้หนูเขียนมาเป็นยังไง หมุนฝาฉี่ปะ
อาชีพเข้ากับข้าวเนี่ย
อะไรอะนั่นน่ะตรงกลางอะหมุนไงหมุนไง
อ๋อหมุน
ไม่หมุนอะค่ะไม่หมุนเลย
อันนี้หมุนนี่บอกไม่หมุนอันนี้
เคยเห็นไหม
ไม่เคย
เป็นครั้งแรกที่หนูเห็นเหรอคะ
หนูเคยเห็นแล้ว
อันนี้ไม่เคย
หนูเคยเห็นที่ไหนหนูเคยเห็นที่ไหน
เขาจะแย้งตลอดคู่นี้อันนี้ไม่เห็นนี่หนูเคยเห็นที่ไหนลูกเอามา
หนูเคยเห็นที่ไหนคะ
ลงบนตึกนั้นแล้ว
อยู่บนตึก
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 แล้วมันมาอยู่หลังคา
มันอยู่บนหลังคาด้วย
แล้วมันอยู่ที่แฟลตหนูด้วย
โอ้ยอยู่แฟลตแล้วอยู่แฟลต ที่แฟลตหนูมี
มีด้วยหนูเห็นเล่าต่อนี่จะรู้แล้วจะรู้แล้วเอาแล้วอีก
เขาใช้ทำอะไรเขาใช้ทำอะไรลูก
เออ
เขาใช้ไว้หมุน
ใช้ไว้หมุน
อยู่บนหลังคาบ้าน
อยู่บนหลังคา
แต่ว่ามันไม่ใช่ทรงนี้ใช่ไหมมันเป็นทรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วไอ้ทรงนี้ผิดใช่ไหมคะ ผิด แล้ววัดหนูวัดทำไมเออก็ทำไมคะ
ว่าไม่เป็น
หนูว่าไม่เป็น
ลบแล้วว่าหนูว่าไม่เป็น
หนูซื้อมาไปติดข้างบน
ซื้อมาด้วย
ซื้อมาด้วย
แสดงว่ามันไม่แพงมากขอตอบครับ
ยกมือแล้วนะ
เย้
ครั้งที่3นะ เลิกเลยนะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เขาบอกมาหนูเนี่ย ได้ข้อมูลอันเดียวคือที่อยู่บนหลังคาบ้าน
เอาปิดหูอีกแล้วลูกคราวที่2 นิ้วเลยอะ
เขาเรียกว่าอะไร ที่อยู่บนหลังคาบ้านอ่ะ
เครื่องระบายเหมือนระบายอากาศอย่างเงี้ยค่ะที่มันอยู่ข้างหลังบนหลังคาค่ะ
อยู่หลังคาระบายอากาศ
แล้วก็หมุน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 แบบพวกหลังคาโรงงานอย่างเงี้ยค่ะพี่ตาขาแบบเนาะ
หมุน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 
น่า
แบบอย่างนั้นส่วนใหญ่เห็นพวก
ใช่
หนูว่าใช่ไหม
หลังคาโรงงานนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใช่แปลว่าถูกนะ
ตกลงถูกหรือผิดครับ
ใช่ถูกไหม
ถูก
ถูกเหรอ
แล้วปิดประทานโทษเราจะปิดหูทำไม ได้ยินหมดทุกอย่างเลย
ใช่หรือเปล่าเครื่องระบายอากาศเปล่า ถูกไหมลูก พี่ก็ไม่รู้นะนี่พี่ก็ได้จากข้อมูลจากหนูอ่ะ
คือที่หนูพูดมาทั้งหมดเนี่ยหลังคาบ้านคือข้อมูลที่ดีที่สุด
หนูมีแอร์ด้วย
หนูไม่แอร์
แอร์ด้วยเอา
หนูจะบอกใครถามหนูว่าหนูเนี่ยใครถามแล้วมันเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว
คือแอร์
เขาอยากจะพูดตอนนี้พอดีตกลงตอบว่าเครื่องระบายอากาศนะ
เครื่องระบายอากาศ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะฮะถ้าครั้งนี้ถูกถึงจะเข้าข้อที่7คำตอบคือ ถูกต้องนะครับ โอ้โห ขอมือหน่อยขอมือหน่อยโอ้โห
แหมในที่สุดก็ตอบถูกจนได้ครับนี่เป็นเพราะข้อมูลจากน้องเอิงเอยคนนี้เลยนะครับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนูน้อยวัย3 ขวบครึ่งที่เก่งมากๆครับแบบนี้ไปรับรางวัลกันเลย
ไปที่
หนูจะเอา
มามี่โป๊ะโกะมาแล้วครับจัดมาเยอะๆนะครับ มามี่โป๊ะโกะนี่จัดมาเต็มที่เลย เอาละ เอาละอ่ะ หนูดูดีๆแล้วเหลือของให้พี่เขาด้วยนะบางทีพี่เขาก็อยากได้มากเลยไม่รู้อะไรต่ออะไรบ้างเนี่ย หิวน้ำไหม
โอ้โหคราวนี้มีคอมฟอร์ตร้อยมาด้วยครับยังไงก็อย่าไปเลือกให้พี่ๆเขาก็แล้วกันนะจ๊ะน้อง Sairung
หนูดูให้ทั่วนะลูก พร้อมหรือยังพร้อมแล้วหยิบของหนูเองก่อนนะครั้งที่หนึ่งหยิบให้ตัวเองครับอ้าวไป
พี่ช่วยหยิบพี่ช่วยหยิบ
พี่ขาช่วยพี่ขาช่วย เอาแล้วหยิบไปได้ครั้งเดียวนะหยิบไปได้ครั้งเดียวนะแบกไหวไหมลูก
อ๋อโอเค
โอ้ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ไป
เอาละไป ถึงแล้วปล่อยเลยนะครับ
ค่ะ
ทางมามีโปโกรอรับอยู่นะครับป๊อกเอาไปเลยครับเอาละครับเป็นของเด็กหมดเลย หนูดูดีๆนะมีของที่ผู้ใหญ่เขาอยากจะได้อย่างเดียวเท่านั้นเองหนูคิดว่าเขาอยากจะได้อะไรนะ อ้าวไปเลยครับหยิบหนึ่งอย่างให้ไปเลยครับให้ไปเลย เอาละครับต้องรับไม่ได้ต้องรับ ต้องรับต้องรับอย่างเดียว
โอ้โหของอย่างอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไปเลือกคอมฟอร์ตร้อยให้พี่ๆเขาแบบนั้นล่ะครับน้อง Sairung
ข้อแรกสุดเลยอันหนูโดนเนี้ยหนูบอกว่ามันเป็นที่ใส่น้ำเต้าหู้
ไม่แล้วหนูให้พี่เขาเพราะอะไรลูก
ก็เพราะว่าพี่เขาชอบกินน้ำเต้าหู้
เอากินน้ำเต้าหู้
เขาจะกินให้หมดเกลี้ยง
ดีมากเอาไปกินน้ำเต้าหู้เอาละหนึ่งอย่างให้กับเอิงเอยลุ้นแล้วนะดูหน้าเอยลุ้นมากเลยนะ
รู้แล้วใช่ไหมเขาชอบอะไรอ่ะ
จะหยิบอะไรไปให้หนูดูดีๆนะ อยากได้อะไรเอ่ยลุ้นนะครับ อยู่ที่ว่า Saairung จะหยิบอะไรครับ
โอ้โหชี้มาทางของเล่นหรือว่าผลไม้กันแน่งานนี้ก็ขึ้นอยู่กับหนูน้อย Saairung แล้วล่ะครับ
พร้อมแล้วหยิบเลยนะครับเอาหยิบอะไรให้ดีครับ หยิบอะไรให้ดีครับ
น่าเสียน่าเสีย
โอ้ยกมาเลยครับยกมาเลยเอาเงยออกมาครับมา ยกให้เลยครับโอ้ได้สมใจอยากขอบคุณครับบ๊ายบาย โอ้โหสุดยอดเลยเสียดายไม่ได้ที่อย่าไปทางนี้ไปทางโน้นโอ้ยไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
แม่ น้อง Sairung เขายกให้แล้วล่ะจ้าน้องเอิงเอ้ยหนูเอากลับไปเล่นที่บ้านได้เลยไม่ต้องเอามาคืนพี่ Sairung เขาหรอกจ้า
ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายได้มาแล้ว6ข้อ
เนี่ยครับ
และข้อนี้ถ้าถูกจะเป็นหนูน้อยกู้อีจู้คนล่าสุดและพี่ๆจะโชคดีมากเพราะมีสิ่งนำโชค มาด้วย ใส่น้ำเต้าหู้
เนี่ยน้ำเต้าหู้
เอาละ ข้อที่7พร้อมนะลูกข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะถ้าหนูชนะอันนี้ ชนะเลิศเลย
หนูจะได้ถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่เอาให้ได้นะ
ค่ะ
โอ้เป็นสถานที่หนูมีโอกาสได้ไปที่ต่างๆเยอะแยะมากไหม
สถานที่ อ๋อสถานที่ หนูรายละเอียดเยอะเลย
หนูดูดีๆนะสถานที่นี้อยู่ที่ไหนประเทศไหนอยู่ที่ตรงไหนมีอะไรที่เด่นเป็นยังไงนะ
รายละเอียด
พี่ๆหาเจอว่ามันคือสถานที่ที่ชื่อว่าอะไรพร้อมนะลูก
ค่ะ
เข้าไปเลยครับ ข้อสุดท้ายครับ
ประตูที่แสนดีเปิดให้ฉันเข้าไปหน่อย
เอาละฮะจะเป็นหนูน้อยกู้อีจู้ได้หรือไม่กับข้อนี้ครับข้อสุดท้าย
เอาละครับหนูน้อย Sairung จะได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ปริศนาในข้อสุดท้ายนี่แหละครับ โอ้โหเห็นเป็นปราสาทอะไรสักอย่างเลยครับคุณผู้ชม แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะครับผมว่าปราสาทหลังนี้คุ้นๆอยู่นะครับเนี่ยไหนขอดูชัดๆหน่อยได้ไหม นานที่แท้ก็ปราสาทในแดนเนรมิตนั่นเองครับอดีตสวนสนุกที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทยแบบนี้หนูน้อย Sairung จะรู้จักไหมครับเนี่ย
มาแล้วมาแล้วตั้งใจดีๆนะลูกข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วเอาให้ได้ลูกอ้าวเชิญเลยครับ
ก็คือ มันเป็นเหมือนวังอ่ะ
เหมือนวัง
เหมือนวังแล้วทำจากอิฐข้างหลังก็มีต้นไม้ตึกบ้านเยอะมากเลย
เป็น เหมือนวังเลยเหรอคะ
ค่ะ
ก็มันคือวังหรือเปล่าลูก
มันดูเก่าๆน่ากลัว
อ๋อน่ากลัว
น่ากลัวด้วยเหรอคะ
วังอะไรน่ากลัว
มันดูเก่าๆเฉยๆมันเป็นอิฐเหรอคะ
ทำจากอิฐ
มันใหญ่มากไหมมันใหญ่
มันใหญ่มาก
มันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเลย
วังมันสูง
คนเข้าไปได้ใช่ไหมลูก
คนเข้าไปได้ไหม
สูงสูงสูงเสียดฟ้าเลยอ่ะ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากเอาละเอาละ
ว่าน่าจะอยู่ต่างประเทศ
เอาละเอาละ
ถ้าเป็นใหญ่ๆเหมือนวังก็ต้องเป็นวังพระราชวัง
พระราชวังเก่าไหมพระราชวังเก่า
ต่างประเทศก็มีที่อังกฤษก็มี
รู้ใช่ไหมคะตรงวังมันจะมีแหลมๆขึ้นไป
แล้วแหละใช่ใช่ปลายปราสาท
แหลมแหลม
ตรงนั้นนะปลายปราสาทอะมันจะเป็นสีขาว
เป็นหอคอย
เป็นสีขาว
หนูเคยดูเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะ แฮร์รี่พอตเตอร์
โรงเรียนหรือเปล่าโรงเรียนอะ
อ๋อไม่เคยไม่เคยไม่เคย
มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดอะ ไม่เคยดูด้วย
อย่าผิดอย่าพลาดนะไต่ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว
พี่ มีความรู้สึกว่ารายการเด็กก็น่าจะเป็นอะไรที่เด็กๆ
เขาตอบแล้วเอาละ โอ้ยถ้าครั้งที่หนึ่งถูกเป็นหนูน้อยกู้อีจู้เลย คิดว่าเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่เขาเรียกมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ ที่ไปร่ำไปเรียนกันขี่ไม้กวาดบิน
ที่ไปรับไปเนี่ย ขี่รถบินกัน
โรงเรียนนะ ตอบว่าฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์
โรงเรียน
ฮอกวอตส์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ
ผิด
อ้าว
ไม่ต้องอ้าวแล้วครับ วิเคราะห์มาได้ห่างไกลซะเหลือเกินเหลือโอกาสอีกเพียงแค่2 ครั้งเท่านั้นหนูน้อย Saairung จะได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านหรือไม่ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันครับ
ครั้งนี้เป็นข้อสุดท้าย ไม่ให้มีการช่วยเหลือกัน การเข้าไปต้องเข้าไปคนเดียวเท่านั้นเอง
เอาละครับ ในเกมที่ 7 นั้นต้องลุยเดียวซะแล้ว เอายังไงดีเนี่ยน้อง Saairung แล้วดูครับ ปัจจุบันเขาก็ได้ทำเป็นสนามแข่งโกคาร์ทไปแล้วล่ะครับ
รูปสองเป็นที่เดียวกัน
อ้าว
รูปสองเป็นปราสาทที่ให้พระราชากับพระราชินี ดูรถแข่งเพราะว่าตรงข้างๆอ่ะมันมีถนน
แหม่ช่างจินตนาการแบบนี้ จะพิชิตเกมข้อสุดท้ายนี้ไปได้หรือไม่ ห้ามพลาดครับ